สวัสดีครับ เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ 20 กันยายน จารย์เคียงก็จะเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากทุกๆคน ทำไมเขาถึงเลือกเอาวันที่ 20 กันยายนของทุกปีเป็นวันเยาวชนแห่งชาติ ก็เนื่องจากวันที่ 20 กันยายนนะครับ เป็นวันพระราชสมภพของยุวกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีสองพระองค์ พระองค์ที่หนึ่งก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่านเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 20 กันยายน พ.ศ. 2396 อีกพระองค์หนึ่งก็คือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล รัชกาลที่ 8 พระองค์ท่านทรงเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 20 กันยายน พ.ศ. 2468 ด้วยเหตุที่ว่าวันที่ 20 กันยายน เป็นวันสำคัญของชาติไทย เพราะยุวกษัตริย์ทั้งสองพระองค์นั้นทรงเสด็จขึ้นครองราชย์ในขณะที่พระองค์ยังทรงเป็นเยาวชน ย้อนหลังไปในสมัยกรุงศรีอยุธยา มีพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระเยาว์อีกสองพระองค์ นั่นก็คือพระรัฐาธิราช โอรสของสมเด็จพระบรมราชาหน่อพุทธางกูร กับพระยอดฟ้าโอรสของพระชัยราชา ซึ่งถ้าใครได้ติดตามดูภาพยนตร์เรื่องสตูดิโอไทยก็จะเห็น ยุวกษัตริย์ทั้งสองพระองค์ในภาพยนตร์ เพียงแต่ว่าราชการของทั้งสองพระองค์ท่านนั้นอาจจะจบลงด้วยโศกนาฏกรรมทั้งสองพระองค์ ก็คือทั้งพระรัฐาธิราชแล้วก็พระยอดฟ้า ที่นี้ย้อนหลังไปเมื่อ 2535 อาจารย์เคียงเคยได้รับคัดเลือกจากจังหวัดสุโขทัยจากสำนักงานพัฒนาชุมชนภาคเหนือตอนล่าง ให้เข้ารับรางวัลพระราชทานเยาวชนดีเด่นด้านบำเพ็ญประโยชน์ จากพระหัตถ์ของในหลวงรัชกาลที่ 10 ซึ่งในขณะนั้นพระองค์ท่านดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร โดยไปรับที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดง เมื่อวันที่ 20 กันยายน 2535 อาจารย์เคียงก็เลยมีความทรงจำที่ดีเกี่ยวกับวันเยาวชนแห่งชาติจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ท้ายที่สุดของวันนี้อาจารย์เคียงขออนุญาตเอาเพลงเยาวชนไทย ซึ่งแต่งคำร้องโดยครูแก้วอัจฉริยะกุล แต่งทำนองโดยครูธนิตผลประเสริฐมาฝากเยาวชนไทยทุกๆคน เยาวชนชาติไทยต้องยิ่งในความเป็นไทย ชีวิตจิตใจอย่าให้ใครดูหมิ่น เยาวชนไทยนั้นเป็นไทยทุกเมื่อ จะอยู่เหนืออยู่กลางหรือทางใต้ แม้นจะนับถือศาสนาใดๆ เกิดเป็นไทยต้องเป็นไทยอยู่ทั่วกัน เยาวชนชาติไทยต้องยิ่งในความเป็นไทย ชีวิตจิตใจอย่าให้ใครดูหมิ่น เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ชาติศาสนามหากษัตริย์ซื่อสัตย์มั่น จงทำดีจงทำดีไว้ชั่วชีวัน สิ่งสำคัญเพื่อช่วยให้ชาติไทยเจริญ เยาวชนชาติไทยต้องยิ่งในความเป็นไทย ชีวิตจิตใจอย่าให้ใครดูหมิ่น เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ชาติศาสนามหากษัตริย์ซื่อสัตย์มั่น จงทำดีจงทำดีไว้ชั่วชีวัน สิ่งสำคัญเพื่อช่วยให้ชาติไทยเจริญ เยาวชนชาติไทยต้องยิ่งในความเป็นไทย ชีวิตจิตใจอย่าให้ใครดูหมิ่น